ไทย สถาปนา กษัตริย์เขมรองค์สุดท้ายแต่ไฉนผู้สวมมงกุฎให้กลับไม่ใช่ชาวสยาม ครั้นเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยเขมร ที่ดูเป็นเมืองประเทศราชซึ่งไทยปกป้องหวงแหนมากที่สุดนั้น เกิดมีมือที่สามและปัจจัยภายนอกเข้ามาเบียดบัง ทำให้ กษัตริย์เขมร ได้แปรพักตร์และปิดฉากสายสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยมีต่อกันมานับศตวรรษ ตามข้อมูลที่ไกรฤกษ์นานาผู้เขียนบทความ ไทยสถาปนากษัตริย์เขมรองค์สุดท้ายด้วยอาลัย แต่ผู้สวมมงกุฎกลับไม่ใช่ชาวสยาม ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สืบค้นนั้นบรรยายไว้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ราชอาณาจักรไทยสูญเสียเขาพระวิหารและดินแดนชายขอบอดีตเมืองประเทศราชเก่าแก่แห่งสุดท้ายของไทยให้กัมพูชา ความรู้สึกอันคับแค้นใจในประวัติศาสตร์ทำให้หน่วยงานภาครัฐตีพิมพ์หนังสือขึ้นมาสองเล่มคือไทยสถาปนากษัตริย์เขมรและเรื่องทรงตั้งเจ้าประเทศราชกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งไว้เป็นหลักฐานให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาเรียนรู้ เอกสารดังกล่าวของไทยกลายเป็นข้อมูลฉบับทางการที่หาอ่านยากสำหรับคนสมัยปัจจุบัน ที่สะท้อนถึงความหวังดีของบรรพบุรุษไทยในอดีตกาลที่เคยปกป้องและรักษาน้ำใจเจ้าเมืองเขมรมานับร้อยปี แต่ในที่สุดก็ต้องตัดใจออกจากความเชื่อมโยงผูกพันกัน โดยไม่สามารถซื้อใจไว้ได้เนื่องจากมีเรื่องของผลประโยชน์และความเนื้อน้อยต่ำใจเข้ามาแทรก การอ้างสิทธิ์ของไทยเหนือเขมรความเชื่อมั่นของบรรพบุรุษไทย ความผูกพันระหว่างสยามและเขมร เริ่มขึ้นเมื่อก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นในยุคแรก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งได้ทรงอุปถัมภ์เจ้านายน้อยองค์หนึ่งจากเขมร ผู้มีพระนามว่านักองค์เองเมื่อทรงเจริญวัยขึ้นเจ้านายองค์นี้ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ปัจจุบันในเขมรโดยสำนักไทย มีพระนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีเขมรจึงมีสภาพเป็นประเทศราชของสยามนับแต่นั้น แม้ว่าเขมรจะตกเป็นเมืองขึ้นของสยาม แต่ฝ่ายไทยก็ปกครองเขมรแบบพ่อปกครองลูก ทั้งยังรับอุปการะเชื้อพระวงศ์เขมรทุกพระองค์ให้มีเกียรติและศักดิ์ศรีเทียมเท่าเชื้อพระวงศ์ไทย ในอีกแง่มุมหนึ่งอาจมองได้ว่าเจ้านายเขมรมีลักษณะไม่ค่อยอยู่ในโอวาท คราวใดที่กรุงเทพมหานครอ่อนแอลงเขมรก็จะแปรพักตร์โดยมักจะแอตกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งยังถือหางข้างไทยอีกกลุ่มหนึ่งหันไปฝักใฝ่ฝ่ายยวน ก่อนการปรากฏตัวของฝรั่งเศสดังที่จะกล่าวต่อไป นักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่าการที่พระเจ้าแผ่นดินไทยทรงรับอุปการะราชกุมารเขมรไว้ในกรุงเทพมหานคร ก็เพื่อเป็นหลักประกันว่าฝ่ายไทยจะเป็นผู้คัดเลือกกษัตริย์เขมรเมื่อถึงเวลาที่ควรนั่นเองว่าผู้องค์ใดจะเหมาะสมและเป็นที่ไว้ใจที่สุด ครั้งหนึ่งเมื่อนายมงตียีราชทูตฝรั่งเศสคนแรกที่เข้ามาเมืองไทย แสดงท่าทีว่าจะติดต่อทำสัญญาโดยตรงกับสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี กษัตริย์แห่งเขมรพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงรีบส่งพระราชสารไป สั่งห้ามมิให้สมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดีทำสัญญาใดๆกับฝรั่งเศสทันทีความพยายามครั้งนั้นจึงต้องยุติลงอย่างไร้เหตุผล ต่อมาเมื่อพระนโรดมได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์เขมร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็ยังทรงปกป้องทุกวิถีทางมิให้กษัตริย์เขมรองค์ใหม่หลวมตัวไปพึ่งพิงฝรั่งเศส อันเป็นการดับไฟแต่ต้นลม ดังพระพจนาถในศุภอักษรฉบับหนึ่งว่าความว่า จงรักษาความซื่อสัตย์สุจริตประพฤติอ่อนน้อมต่อกรุงเทพมหานครโดยเยี่ยงอย่างการที่ปฏิพัทธ์ติดพันมาตั้งแต่องค์สมเด็จพระหริรักษ์รามมหาอิสราธิบดี ผู้พระบิดานั้นจงทุกประการ ฝรั่งเศสทุ่มหมดหน้าตักเพื่อหุบปากแม่น้ำโขง จุดเด่นของเขมรคือทำเลที่ตั้งโดยเฉพาะกรุงพนมเปญซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำโขงที่ไหลลงสู่ฝั่งทะเลจีนใต้ทางปากแม่น้ำในเขตแดนยวน ฝรั่งเศสจึงหวังครอบครองเพื่อจะได้ควบคุมประเทศที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่านทั้งหมด ในขณะนั้นเองจุดอ่อนของไทยอยู่ที่การไม่สามารถบังคับจิตใจเจ้านายเขมรทุกพระองค์ให้จงรักภักดีต่อกรุงเทพมหานครได้ตลอดไป กล่าวคือหลังจากสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีเสด็จสวรรคต ทางกรุงเทพมหานครก็ได้สถาปนาพระราชโอรสองค์โตทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระอุทัยราชาธิราชซึ่งรัชกาลใหม่มิได้จงรักภักดีต่อกรุงเทพมหานคร พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยออกห่างไปเข้าเป็นไมตรีกับยวน และเชื้อเชิญยวนเข้ามามีอิทธิพลเหนือเขมร ในรัชกาลสมเด็จพระอุทัยราชาธิราช เขมรแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายเหนือมีนักองค์ด้วงพระอนุชาองค์รองของสมเด็จพระอุทัยราชาธิราช เป็นผู้ปกครองตั้งมั่นอยู่ที่เมืองอุด้งมีชัยขึ้นกับฝ่ายไทย ส่วนฝ่ายใต้ตั้งมั่นอยู่ที่เมืองพนมเปญนั้น ปกครองโดยสมเด็จพระอุทัยราชาธิราช ขึ้นกับยวน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าจะต้องทำสงครามกับยวน เพื่อให้ได้เขมรฝ่ายใต้คืนมาสงครามระหว่างไทยกับยวนในเขมรดำเนินไปเป็นเวลาถึง สิบสี่ ปีสุดท้ายก็ไม่มีฝ่ายแพ้หรือชนะอย่างเด็ดขาด จนกระทั่งปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ จึงได้สงบศึกต่อกัน ในขณะนั้นเองครึ่งหนึ่งของดินแดนเขมรตกเป็นเมืองขึ้นของยวน และรัฐบาลไทยก็ยอมรับว่าครึ่งหนึ่งของเขมรเป็นเขตอิทธิพลยวน ยวนก็กลายเป็นหอกข้างแคร่และข้ออ้างชั้นดีของมือที่สามคือฝรั่งเศส ในปี สองพันสี่ร้อยหก ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ด รัฐบาลฝรั่งเศสได้ดำเนินนโยบายต่างประเทศเชิงรุก หลังจากที่ฝรั่งเศสยึดครองยวนได้ ในเวลาต่อมารัฐบาลฝรั่งเศสสั่งการให้กงสุลของตนประจำกรุงเทพมหานคร คือท่านกง เดอกาสเตลอโน คอมเต้เดอคาสเตลเนา เรียกร้องสิทธิ์โดยอ้างว่าบัดนี้ฝรั่งเศสเข้ายึดยวนใต้ได้แล้วก็ควรจะมีอำนาจที่จะสืบสิทธิ์ของยวนเหนือดินแดนเขมรด้วย เพราะเขมรเป็นเมืองขึ้นของยวน คำอ้างของฝรั่งเศสแท้จริงมิใช่แค่เหตุผลเพื่อผดุงความยุติธรรมเท่านั้น แต่ฝรั่งเศสยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวกับเมืองเขมรอย่างลับๆอีกด้วย ดังนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งจุดยุทธศาสตร์ปากแม่น้ำโขงตั้งอยู่ พวกฝรั่งเศสจึงต้องทุ่มหมดหน้าตักด้วยการซื้อใจสมเด็จพระนโรดม โดยไม่ต้องทำสงครามแย่งชิงเขมรไปจากสยาม ด้วยการเกลี้ยกล่อมแกมบังคับกษัตริย์เขมรให้เห็นโอกาสที่จะเป็นอิสระ และการมีเอกราชของเขมรอยู่ในมือของพระองค์ เขมรคือกุญแจสู่โลกตะวันออก ในปี สองพันสี่ร้อยหก เมื่อเขมรกำลังจะตกไปเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนั้น ชาวสยามแทบไม่รู้ข่าวเลยเพราะข้อมูลเช่นนี้เป็นข้อมูลภายในที่ทางการไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ออกไป แต่สำหรับหมอบรัดเลย์ชาวอเมริกันจากประเทศที่สามท่านมองในมากกว่าข้อพิพาทเรื่องดินแดน แต่เป็นการล้มเมืองขึ้นแบบตีท้ายครัวนอกภาวะสงคราม ท่านได้เปิดโปงนโยบายลับๆของพวกอังกฤษฝรั่งเศสในยุคนั้น ซึ่งเขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์ บางกอกรีคอร์เดอร์ ไว้ว่า เมืองอังกฤษไม่อยากได้เมืองขึ้นอีกเพราะมีเมืองขึ้นมากอยู่แล้ว เหลือที่จะรักษาไว้ให้ดีได้ เมืองอังกฤษมีกำลังเป็นหลายปีมาแล้ว พอที่จะตีเอาเมืองพม่าให้อยู่ในอำนาจของตัวทั้งหมดก็จะได้ แต่มิได้ต้องประสงค์แผ่นดินเมืองพม่าอีกเลย แต่เจ้าเมืองพม่าขออาศัยพึ่งบารมีเมืองอังกฤษ เมืองอังกฤษจึงได้รับเอาเป็นธุระ ช่วยป้องกันไว้เมืองพม่าจึงได้มีความสุขกขจริยอขึ้น เมืองฝรั่งเศส เมืองฝรั่งเศสอยู่เคียงกันกับเมืองอังกฤษ และเป็นคู่แข่งกันกับเมืองอังกฤษ แต่ฝรั่งเศสมีเมืองขึ้นน้อยกว่าเมืองอังกฤษนัก เพราะเหตุนี้ฝรั่งเศสถึงจะสู้รบกับอังกฤษในมหาสมุทรทั่วไปในโลกก็มิได้ เจ้าเมืองฝรั่งเศสอยากจะได้ที่สำคัญขึ้นเป็นของตัวเอง เพื่อจะได้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นทั่วโลก อันเมืองที่สำคัญนั้นเปรียบเหมือนลูกกุญแจ ถ้าได้ลูกกุญแจแล้วเมื่อใดก็ได้สมความปรารถนาเมื่อนั้น มิช้าก็ได้ช่องไปตีอีกเป็นครั้งที่สองก็ได้ แล้วจึงตีต่อต่อไปจนได้เม็กซิโกอยู่ในอำนาจของตัวหมด นี้และจึงว่าเมืองที่สำคัญนั้น เปรียบเหมือนลูกกุญแจที่จะไขโลกฝ่ายที่สอตะวันตกลูกกุญแจนั้นก็อยู่ในเงื้อมมือฝรั่งเศสแล้ว แต่เจ้าเมืองฝรั่งเศสอยากจะได้ลูกกุญแจที่จะไขทางฝ่ายทิศตะวันออกบ้าง จึงคิดเห็นว่าประเทศกัมพูชาเป็นที่สำคัญ ถ้าเราได้ที่นั่นไว้อยู่ในอำนาจของเราแล้ว ก็จะเป็นเหมือนลูกกุญแจไขโลกฝ่ายทิศตะวันออกได้ เห็นว่าเมืองกัมพูชามีกำลังน้อย และผู้ที่ครองเมืองมีปัญญาน้อยๆ ถึงมาทว่ากัมพูชาขึ้นอยู่ในเมืองไทยไทยก็มีกำลังน้อยด้วยแม้นเราทำอุบายให้กัมพูชามาอยู่ในอำนาจของเราได้แล้ว เมืองไทยจะต่อสู้กับเราออกไปจากเมืองกัมพูชา ก็มิได้ จะเห็นได้ว่าทำเลที่ตั้งของเขมรถูกต่างชาติหมายตาไว้ตั้งแต่ก่อนเสียดินแดนแล้วว่าเป็นตัวแปรสำคัญต่อการกำหนดยุทธศาสตร์ในทวีปเอเชีย โดยเชื่อว่าเขมรคือกุญแจที่จะไขไปสู่โลกตะวันออก ซึ่งชาติตะวันตกต้องการไว้ในครอบครองแบบใครดีใครได้ การรักษาฐานะเจ้าอธิราชคือการสถาปนากษัตริย์เขมร ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหก รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งพลตรีเรือ เดอลากรองดิแยนำเรือรบไปจอดที่หน้าเมืองอุด้งมีชัย และเกลี้ยกล่อมให้พระนโรดมลงพระรามในสนธิสัญญาฉบับหนึ่งกับฝรั่งเศส ซึ่งสำเร็จลงอย่างง่ายดายแต่พระนโรดมก็ได้มีศุภอักษรเข้ามาถวายรายงานทันทีว่าจำใจต้องลงนาม เพราะว่าถูกฝรั่งเศสบังคับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิของไทยเหนือเขมร ฝ่ายไทยรีบทำสัญญาลับกับเขมรเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหก เพื่อกดดันให้พระนโรดมยืนยันว่าเขมรยังเป็นประเทศราชของไทย และเพื่อผูกมัดเขมรไว้กับไทยต่อไป แต่สัญญาฉบับนี้ก็มิได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ซ้ำร้ายยังก่อให้เกิดสงครามเย็นระหว่างไทยกับฝรั่งเศสอีกด้วย รัฐบาลกรุงปารีสได้ประท้วงและประกาศว่าสัญญาลับฉบับดังกล่าวเป็นโมฆะ ทางรัฐบาลไทยซึ่งต้องรักษามิตรภาพกับทางฝรั่งเศสไม่มีทางโต้เถียง จึงจำยอมแต่โดยดีทำให้อิทธิพลของไทยในเขมรตั้งแต่นั้นมาแทบไม่มีเหลืออีกเลยโดยรูปธรรม แต่โดยนามธรรมแล้วจะมีก็แต่สิทธิของไทยแต่โบราณกาลในการประกอบพิธีราชาภิเษกเท่านั้น แต่โดยกฎมนเทียนบานและจารีตของราชสำนักแล้วถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณของกษัตริย์องค์ใหม่โดยครรลองแล้วพระนโรดมจะต้องเดินทางมาประกอบพิธีนี้ในกรุงเทพมหานคร ตามโบราณราชพิธีอีกทั้งเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทั้งหมดไทยก็เก็บรักษาอยู่ที่นี่ เหตุผลดังกล่าวแสดงว่าไทยมีอำนาจเหนือกว่าในเชิงทฤษฎี จะขาดราชสำนักไทยไม่เป็นอันขาด ทว่าฝรั่งเศสยังคงสร้างสถานการณ์ให้พิธีนี้ต้องเกิดขึ้นในดินแดนเขมรเพียงเท่านั้น เพื่อกำจัดอิทธิพลของสยามที่เหลืออยู่ให้หมดไปโดยสิ้นเชิงดังปรากฏว่าในวันที่ สาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ด เมื่อพระนโรดมออกเดินทางจากเมืองอุด้งมีชัยเพื่อจะมากรุงเทพมหานคร นายทหารฝรั่งเศสก็หาทางขัดขวาง โดยเข้ายึดเมืองอุด้งมีชัยและชักธงฝรั่งเศสขึ้นเหนือพระราชวัง พระนโรดมจึงต้องตัดสินพระทัยเดินทางกลับทันที ในช่วงเวลาต่อมาทหารฝรั่งเศสได้กักบริเวณพระนโรดม และไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศและเสนอเข้ามาทางกรุงเทพมหานครว่าจะกำหนดให้พิธีราชาภิเษกมีขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ด แต่จะมีขึ้นในแผ่นดินเขมรเท่านั้น โดยขอให้ไทยนำเครื่องอิสริยยศและพระสุพรรณบัตรมาส่ง ฝ่ายไทยเห็นว่าเพื่อเป็นการประนีประนอมและสมานสามัคคีกับฝ่ายฝรั่งเศสที่ไซง่อน จึงได้จัดขุนนางผู้ใหญ่คือพระยามนตรีสุริยวงศ์เป็นหัวหน้าคณะชาวสยามโดยสารเรือฝรั่งเศสไปส่วนเครื่องราชกกุธภัณฑ์นั้นเจ้าพนักงานไทยนำลงเรือกลไฟสงครามคันชิตล่องไปขึ้นฝั่งเขมรที่เมืองกำปอด แล้วเดินเท้าต่อไปยังอุด้งมีชัย พิธีราชาภิเษกพระนโรดมความกำมะลอในประวัติศาสตร์ พิธีราชาภิเษกกษัตริย์องค์ใหม่ของเขมร ซึ่งลงเอยแบบไทยปนฝรั่ง แต่ก็เป็นที่สมปรารถนาของพระนโรดมทุกประการสำหรับคนยุคปัจจุบันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีมาแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะจดจำได้ ส่วนใหญ่จึงเป็นข้อสันนิษฐานหรือสรุปเพียงเราๆไม่ต้องพูดถึงหลักฐานภาพเพราะกล้องถ่ายรูปก็เพิ่งจะถูกคิดค้นขึ้นในยุโรปแม้จะตกเข้ามาถึงเมืองไทยแล้วแต่ก็ยังไปไม่ถึงเขมรพิธีราชาภิเษกพระนโรดมจึงดูคลุมเครืออย่างมากในหน้าประวัติศาสตร์ไทย สิ่งที่ขาดหายไปจากพงศาวดารไทยคือ ภาพเหตุการณ์ วันบรมราชาภิเษกของพระนโรดมซึ่งทุกวันนี้นักประวัติศาสตร์ก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเป็นการสถาปนากษัตริย์เขมร อย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายความลังเลใจนี้ยังถูกซ้ำเติมด้วยคำให้การของผู้รู้เห็นเหตุการณ์ ค้นพบใหม่เมื่อไม่นานมานี้ตอกย้ำว่า พระนโรดมมีใจให้ฝรั่งเศสก่อนหน้านั้นมาแล้ว การแสดงออกด้วยการกระทำแปลกๆของพระองค์เตือนให้ทราบว่าฝ่ายไทยมองโลกในแง่ดีเกินไป ในทางกลับกันภาพส่วนหนึ่งเผยแพร่ในหน้าประวัติศาสตร์ฝรั่งพร้อมรายงานข่าวที่ทำให้เราต้องหันกลับมาพิจารณาด้วยความแปลกใจ เอกสารสองชิ้นถูกค้นพบใหม่ที่กรุงปารีสเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเปิดเผยข้อมูลต้องห้ามเบื้องหลังการยกพระนโรดมขึ้นเป็นกษัตริย์ และบุคคลผู้เป็นประธานในพิธีใหญ่นี้ อันเป็นมุมมองคนละด้านกับประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิง ดังปรากฏในหลักฐานใหม่ว่า วันที่ สาม มิถุนายน คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นับเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์อินโดจีนที่ต้องบันทึกไว้ เมื่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของเราคือ ท่านเดมูแลง เอ็ม เดสมูลิน เดินทางมาถึงจากไซง่อนท่านเดมูแลงได้ทำหน้าที่อันน่ายกย่องในฐานะผู้แทนของพระองค์พระจักรพรรดิอย่างภาคภูมิเป็นประธานในพิธี การมาร่วมพิธีของผู้แทนจากสยามสร้างความอึดอัดให้เราชาวฝรั่งเศสไม่น้อย มันเหมือนเป็นการมาเพื่อชิงตัวประกันไม่มีผิด แต่ทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีในขณะที่ชาวสยามรีรีรอรออยู่นั้นท่านเดมูแลงก็นำมงกุฎไปถวายให้พระนโรดมอย่างคล่องแคล่วเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการ และขั้นตอนที่พระนโรดมกังวลใจนักหนา ผู้สวมมงกุฎมิใช่ชาวสยามแล้วเป็นใคร ผู้แทนจากสยามคือ พระยามนตรีสุริยวงศ์เดินไปยกมงกุฎขึ้นจากพานทองคำจากนั้นจึงนำไปมอบให้ท่านเดมูแลงด้วยตนเอง ท่านเดมูแลงยื่นมงกุฎไปข้างหน้าเพื่อถวายต่อองค์กษัตริย์ ถึงเวลานั้นอำนาจอันชอบธรรมก็เป็นของพระองค์แล้ว แต่มงกุฎก็หนักเกินไปสำหรับบ่าพระองค์ ท่านเดมูแลงต้องรีบเข้าไปช่วยสวมให้เข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง ทั้งยังต้องช่วยผูกเชือกใต้คางให้กระชับขึ้นและจัดมงกุฎให้ตั้งตรงอยู่บนพระเศียร หากเรื่องทั้งหมดเป็นไปตามที่ผู้สื่อข่าวรายงานไว้ ท่านเดมูแลงในฐานะผู้แทนของรัฐบาลฝรั่งเศสก็เป็นประธานตัวจริงในพิธีสถาปนา และสวมมงกุฎให้พระนโรดมในขณะที่ท่านพระยามนตรีสุริยวงศ์ผู้แทนรัฐบาลสยาม เป็นแต่เพียงขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ได้รับมอบหมายให้นำเครื่องราชาภิเษกไปส่งให้เท่านั้นในทางปฏิบัติ ถ้าเช่นนั้นแล้วการที่ไทยสถาปนากษัตริย์เขมรอย่างเต็มรูปแบบครั้งสุดท้ายก็คือ การสถาปนานักองค์ด้วงเป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี ตรงกับสมัยรัชกาลที่สามของไทยมิใช่สถาปนาสมเด็จพระนโรดมเป็นองค์สุดท้ายเลย ตามความเข้าใจของคนไทยสมัยหลัง เท่ากับว่าการมีส่วนร่วมในพระราชพิธีราชาภิเษกกษัตริย์เขมรในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด กลายเป็นการส่งผู้แทนเพื่ออัญเชิญมงกุฎอันศักดิ์สิทธิ์ไปถวายสมเด็จพระนโรดมตามธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้น